วุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์
หมัดขวาของหนึ่งอำนาจนี่เริ่มจะทำงานแล้วนะครับในยกแรก นี่ครับแข้งอำนาจนี่มีความมั่นใจเลยครับ ฟอร์มหลัง
ข้าวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร 020160000
ด่าง วันนี้นี่น่าจะเตรียมมาครบครับนี่ครับแหมมีต่อยหมัด
14 ก็สบายๆของทั้งคู่ครับ และช่วงนี้ฝนตกด้วยนักมวยคุมน้ำหนักครับ
นี่ก็แหมเบอร์ต้นๆภาคอีสานของ ครับหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ 026882324 ขอบคุณคุณณรงค์ว่อง
นี่ครับมาแล้วครับลูกหนัก จับแล้วแม่ยังคืนไม่เดินเกมได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะครับนี่ครับแม่ศอกซ้ายนี่นำเข้าไป วงในเอาหนึ่งอำนาจจับคอได้ครับ ไม่ให้ทางด้านเด่นผาด่างเนี่ยได้
ตามลำดับครับ ยก2ว่ามันแล้วยกนี้ก็คงจะมันแล้วก็นี่ ลุยกันต่อครับคู่เอกนำรายการช่วงแรกนะครับทาง True4U เอาละครับติดตัว
หนองบัวลำพู มาไหน มาชิงเสียบก่อนด้วยครับเจ้าหนึ่งอำนาจเอ้าแต่ว่าเด่นผาด่างบอกมาแบบนี้ชอบวงในชอบเค้นลงมาเสียบไปคนละเข่า
โอ้โหนี่ครับจังหวะคีบแล้วเสียบหน้าท้องครับมีบินตีด้วยครับโอ้โห เข้ามาครับโอ้ยแข้งซ้ายเอาคืนไปคืนไปโอ้ยขวา
ลูกดักแทงสวยๆเหมือนกันนะครับปลายยกแทงไปเหลือยกันอยู่ครับดูเหลี่ยมจับ
ไทยเจียนหมิงเอลเอกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลตอนนี้ก็สะดวกครับหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ 026882324 ขอบพระคุณอุปกรณ์
อยู่นะครับ ได้เทล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับของหนึ่งอำนาจ จับนายมาเสียบครับเอา ยกนี้นี่สงครามเข่าเหมือนเดิมครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะเดินของเด่นผาด่างครับตีเข้าไป
ตกไปนอกเวทีครับแข้งซ้ายสวยครับหนึ่งอำนาจ เดินหาตัวเด่นผาด่างเจอตัวไหมตีไปครับหนึ่งอำนาจ เด้งตีแล้วเสียบคืนมาครับ คู่นี้จะคู่ขี้เหมือนไฟแรกแล้วครับ
มามีลูกแกนลูกกันเสริมมาครับดู มาเสียบเข้าไป เด่นผาด่างหนึ่งอำนาจ ดูโอ้โหแต่ว่าหนึ่งอำนาจก็ไม่ถอยนะคุณกุยโอ้โห
เอาละครับแม่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ก็พยายามจะ
ท้ายของยกที่ 4 ครับ มาลุยกันต่อครับเสียบไปเสียบมา มาดูในหักหักหักแล้วก็โยนเข่ามาครับ วงใน
คึกคักด้วยกันทั้งคู่ว่าตอนนี้หนึ่งอำนาจชิงเดินครับโอ้โหแต่ว่าดูคนละเข่า ว่าแฟนๆชอบใครเชียร์ใครครับโอ้โหดู ศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแอปพลิเคชันพรายทีวีคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town สารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอขอบพระคุณครับ
มาดูกันต่อนะครับในยกสุดท้ายครับ โอ้แบบนี้นี่บอกเลยว่าสนุกแน่ครับต้องลุ้นกันจนถึง ต่อจับนายได้แล้วครับลูกขยันมีจับแล้วตีไปโอ้กดมาแล้วเสียบแล้วโดนเกี่ยว
จะเป็นเกมของใครครับ เดินต่อครับเด่นผาด่างหาเรื่องอย่างเดียวโอ้ยเด้งสวยครับ หนึ่งอำนาจหนึ่งอำนาจไล่ขาไว้ โอ้ดูเดือดเร้าใจครับตั้งไว้ชนอย่างเดียวเด่นผาด่าง ชนขาแข้งเอาเด้ง
มาอาจจะต้องวัดกันแข้งสุดท้ายเข่าสุดท้ายเลยครับแบบนี้ โอ้โหดูครับมา
นี้นี่เด่นผาด่างบอกมาอีกครับมาอีกวงในจับมา จับแล้วเสียไปเอาตีไป พยายามจะ
1 นาทีสุดท้ายหนึ่งอำนาจแยบไว้เด่นผาด่างต้องหาเรื่องครับ
มาตอนนี้เหมือนรู้แล้วครับเข่าไม่ต้องเข่าไม่ต้องครับกำปั้นแล้วครับครับโอ้โหขวาชัยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเด่นผาด่างแดงรถดีไปแบบโอ้โหสุดมันเลยครับในผู้ชนะของเรานะครับหนึ่งอำนาจอึ่ง